สวัสดีครับไปชมบรรยากาศ การเดินทางขึ้นมาทำงาน กรุงเทพครับหลังจากเข้าไป กลับบ้านปีใหม่แล้วนะพี่น้องเนาะฉลองปีใหม่อยู่บ้านเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเบิ้งบรรยากาศครับ รถ ขาไปกับบ้านห้องครับเบิ้งนะครับสิมีหน่อยครับถนนเส้นนี้ครับแต่ว่าขามาครับเบิ้งครับขามาเข้ากรุงเทพพี่น้องครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะแยก อาซ้ายไปชลบุรีระยองครับส่วนหนึ่งครับจะเข้ามากรุงเทพประมาณนี้แหละพี่น้องครับ อ่ามันจะติดอยู่แถวนั้นแหละพี่น้องครับตรงแยก ไประยองชลบุรีครับ อ่าตรงนั้นก็จะรถเขาสิหลายก็นี่พี่น้องครับแต่ว่าตรงนี้ครับพี่น้องครับ รถเขาสิหลายเฮือนครับพี่น้องครับขามาขามาในกรุงเทพพี่น้องครับเมื่อนะครับพี่น้องอุ้ย บรรยากาศสวยหลายพี่น้องครับ มันครับบัตรครับ งามหลายครับบัตรนี้พี่น้องครับ งามผักไข่นี่ครับบรรยากาศครับรถ เดินทางขึ้นมาทำงานกรุงเทพ อ่าสมุทรปราการพี่น้องครับอ่าปทุมธานีอยุธยาพี่น้องครับเส้นนี้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าผู้ที่ทำงานอยู่ระยองชลบุรีก็จะแยกซ้ายอ่า อยู่พุ่นล่ะครับอยู่แถวอ่า ไปล่ะ มองแยกซ้ายล่ะพี่น้องครับ จำไม่ได้แล้วพี่น้องครับอำเภอนี้ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศเดินทางขึ้นมาทำงานครับ รถก็หลายคือเก่าเลยพี่น้องครับคือซ้ำกันครับขากลับเลยพี่น้องครับ ขากลับกับขาไปก็พร้อมๆกันเลยพี่น้องครับ ขึ้นมาก็หลายกันครับกลับไปก็หลายกันครับพี่น้องครับก็รถก็ปริมาณซ้ำเก่านะพี่น้องเนาะแต่ว่าแรกนี่ขึ้นนี่แหละพี่น้องครับสิหลายครับประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแหละพี่น้องครับรถก็สิหลายพี่น้องครับหลายคนนี้หลายหลายเท่าเลยพี่น้องครับ อ่าถ้ามีโอกาสผมก็จะมาถ่ายช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งให้เบิ้งอยู่แล้วครับพี่น้องครับเบิ้งกันครับว่าจะได้มาบ่แต่ว่าช่วงนี้ก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งเลยพี่น้องครับทุ่มหนึ่งหกโมงกว่าๆทุ่มหนึ่งนี่แหละพี่น้องครับก็จะได้พี่น้องเห็นบรรยากาศเดินทางขึ้นมาทำงานด้วยกันแหละพี่น้องครับ หอบ อ่าแบกข้าวสารกับยูกับข้าวกับน้ำพริกเกลือปลาแดกขึ้นมาก็แล้วพี่น้องครับมาประหยัดยี่ผีก็นะพี่น้องเนาะ ใส่ชีวิตแรงงานใส่ชีวิตหนุ่มสาวโรงงานใส่ชีวิตการต่อสู้ชีวิตต่อไปพี่น้องครับนี่แหละพี่น้องครับเป็นบรรยากาศขึ้นมาทำงานครับพี่น้องครับรถก็จะมาเป็นหลายๆเป็นบางช่วงพี่น้องครับเป็นเป็นบาทเป็นช่วงเป็นช่วงครับเพราะว่า อ่ามันจะรอตัวอยู่แถวอันที่ว่าเลี้ยวเข้าไประยองชลบุรีแหละพี่น้องครับทั้งแยกไปทั้งคนครับปลายพาดมอเตอร์เวย์พี่น้องครับ แล้วก็จะมาเข้ามากรุงเทพก็ประมาณนี้แหละพี่น้องครับรถหลายๆคือกันละพี่น้องครับ งามหลายพี่น้องครับ มันนะครับบรรยากาศครับอุ้ยครับมึงขาเบิ้งตั้งครับว่าพี่น้องว่าขากลับบ้านเฮากับขาขาขึ้นมาทำงานกรุงเทพพี่น้องครับรถจะหลายก็กันประมาณเท่าตัวนึงแหละพี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งเปรียบเทียบกันพี่น้องครับรถจะหลายก็กันละพี่น้องครับนี่ขนาดแยกไประยองชลบุรีเลยครับสัวบามันมาพร้อมกันนะพี่น้องเนาะก็สิหลายก็นี่หลายแหละครับพี่น้องครับนะครับอุ้ยหลายครับให้พี่น้องครับ บังครับถ้าผมก็สวยหลายพี่น้องครับวัดพี่น้องครับ สวยงามหลายพี่น้องครับตั้งผมครับ งามพี่น้องครับนี่ครับเป็นบรรยากาศ การเดินทางขึ้นมาทำงานคือเก่าพี่น้องครับ ของวันที่ของวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์ก็อาจจะมีหลายขึ้นกันครับวันอาทิตย์ครับขึ้นวันอาทิตย์คือสุดท้ายพี่น้องครับขึ้นวันอาทิตย์ครับมอดขึ้นวันอาทิตย์ก็จะว่างสี่หาทุ่มครับฮอดมองตะฟ้องครับ นี่แหละครับบรรยากาศเดินทาง ดีๆพี่น้องครับเบิ่งครับผมจะถ่ายตามๆพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งครับรถหลายมากเลยครับทยอยมาใส่ความเร็วประมาณหกสิบนี่แหละพี่น้องครับหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่น้องครับ บางครั้งก็อาจจะแปดสิบพี่น้องครับบ่ถึงร้อยดอกเพราะรถมันก็หลายพี่น้องครับ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับรถยังหลายพี่น้องครับ อ่าคลิปนี้พี่น้องที่ชอบกดแชร์กดติดตามกดติดใจเป็นกำลังใจบ่าวท่านนะครับเด้อพี่น้องครับแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเพื่อแสดงความคิดเห็นกับสิ่งต่างๆที่พี่น้องได้ไปจบเจอนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวท่านสวัสดีครับ